กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยออมสินนะครับสามตัวหน้าสามตัวท้ายนะครับ แอดอินซีเท่านะครับให้มานะครับท่านผู้ชม เก้าหนึ่งห้า เก้าสองห้า เก้าสามห้า เก้าหนึ่งห้า เก้าสองห้า เก้าสามห้า ชุดลองนะครับท่านผู้ชม หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับบนตรงๆนะครับท่านผู้ชมเหนือเมฆนีออนนะครับเหนือเมฆนีออนนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเหนือเมฆนีออนนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขแม่นล่างนะครับเลขแม่นล่างนะครับงวดนี้นะครับให้หลักเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดนะครับชอบเจ็ดงวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด แปดเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขแม่นล่างนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง